นะครับวันนี้เราจะมาทำกล้วยแขกกันนะครับส่วนผสมแรกก็คือแป้งข้าวเจ้านะครับประมาณถ้วยครึ่งนะครับต่อมาก็คือแป้งข้าวโพดประมาณครึ่งถ้วยกว่าๆต่อมาแป้งสาลีนะครับประมาณครึ่งถ้วยกว่าๆเช่นเดียวกันต่อมาก็น้ำตาลทรายประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ ต่อมาเกลือ1ช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชาหน่อยๆและงา1ถุงนะครับ แล้วก็ในส่วนผสมอีก ต่อมาก็คือมะพร้าวขูดนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงบดหยาบและท้ายที่สุดก็จะเป็นน้ำกะทินะครับ ในส่วนของวิธีทำขั้นตอนแรกก็คือ นำแป้ง มาใส่ที่ร่อนไว้ต่อมาก็ตามด้วยแป้งอีก2ชนิดนะครับ มาใส่กันตามๆไป ต่อมาตามด้วยน้ำตาล เกลือ และผงฟูนะครับ พอเสร็จแล้วก็ร่อนจนให้แป้งนั้นเข้าตัวกันให้ดี ส่วนในส่วนที่ไม่ละเอียดนะครับเราก็บดจนให้ละเอียดแล้วรอให้มันลงไปในตะแกรงนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ให้แป้งอยู่ตรงก้นนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่ ถั่วลิสงบดหยาบลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วยงาขาว เมื่องาขาวเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยมะพร้าวขูดหยาบนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้แป้งกับน้ำตาล นะครับจับก้อนกัน เพื่อที่จะได้ทำในขั้นต่อไปได้ครับ จะเห็นได้ว่านะครับพอจับแล้วกำขึ้นมาเนี่ยแป้งมันจะเป็นก้อนได้นะครับ เมื่อเป็นก้อนได้หมดแล้วก็เมื่อนั้นแหละครับจะ นวดแป้งพอแล้วครับ เมื่อเห็นว่าพอคลุกเคล้าได้เนื้อทุกส่วนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ ขั้นต่อมาก็คือใส่น้ำจะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำกะทิตามก็ได้นะครับ ประมาณถ้วยครึ่งนะครับ หรือประมาณถ้วยกว่าๆก็พอนะครับ เพื่อให้จำนวนแป้งมัน พอดีกับจำนวนน้ำนะครับ และข้อสังเกตดีนะครับก็คือเวลาถ้าทำแป้งอย่างนี้ แป้งต้องมีจำนวน ที่คลุกเคล้าได้พอโอเคกันนะครับ แล้วก็แป้งจะต้องมีความหนืด นะครับ ประมาณนี้ เมื่อคลุกเคล้าคาดว่าปริมาณพอดีเสร็จแล้วนะครับ ก็พักไว้สักครู่ นะครับ เมื่อเราตั้งน้ำมันเดือดพอได้ที่แล้วนะครับ เราก็นำกล้วยที่หั่นไว้ใส่ลงในภาชนะที่เรา ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ คลุกส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ และนำลงทอดในกระทะครับ
สงสัยพี่แชมป์ได้ออกข่าวแน่เลย
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็รอจนให้กว่ากล้วยจะมีสีเหลืองสุกนะครับ สีเหลืองทอง เราจะเห็นได้ว่ากล้วยมันจะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอจนกว่ากล้วยจะสุกนะครับ เอาละครับ และเมื่อทอดจนมีสีเหลืองพอดีแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะรอพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ วันนี้เมนูกล้วยแขกก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ